กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพันศักดิ์บุญแทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตสี่พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ ผมจะหารือท่านประธานสภาไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถนนสายสี่หนึ่งหนึ่งสาม ระหว่างกมสิบเก้า ไปยังอำเภอเคียนซาซึ่งไม่มีไหลทาง ทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งดำเนินการก่อสร้างไหลทางโดยด่วนครับ ถนนสายสี่ศูนย์หนึ่ง สถานีรถไฟอำเภอพุนพินถึง เข้าตัวเมืองสุราษฎร์ธานี เส้นนี้พอฝนตกทำให้น้ำท่วมขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่ง ดำเนินการ ช่วยเหลือ แนวทางก่อสร้างแบบไหนก็ให้เร่งดำเนินการโดยด่วนครับ ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งติดตั้งไฟแดงซอยเข้า ธาราธิบดี ยี่สิบห้าหรือว่าเจริญลาภถนนเส้นตัด อำเภอพุนพินเข้าตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเส้นนี้ประชากร อยู่หนาแน่นทำให้เข้าออกลำบากแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งติดตั้งไฟแดงโดยด่วนครับ ช่วงนี้สุราษฎร์ธานี เดินทางลำบากมากครับเพราะว่าสายการบินตอนนี้มีน้อยมาก แล้วก็ ชาวสุราษฎร์ธานีเดินทาง ใช้ราคาที่สูงขึ้น ขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่ง เปิดเที่ยวบินเพิ่มขึ้นนะครับขอบคุณครับ